พ่อบ้านราชาปีศาจ768เฮ้พวกเรามาถึงแล้ว ทุกคนเตรียมบุกคลังสมบัติตัดเส้นทางส่งกำลังพลของศัตรูซะ บุกได้เฮ้ ผู้ใดบังอาจ กล้าบุกรุกคลังสมบัติของสำนักข้า เอ๊ะกลิ่นอายของพลังที่ทั้งสี่คนนั้นแผ่ออกมา รุนแรงยิ่งกว่ายอดฝีมือระดับไร้ตัวตนที่พวกเราพบมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลย เจ้าตระกูลตกอยู่ในอันตราย ทั้งสี่คนนี้คือยอดฝีมือระดับไร้ตัวตนขั้นเก้าอีกเพียงก้าวเดียวก็จะทะลวงเข้าสู่ระดับประสานวิญญาณได้แล้ว กลิ่นอายนี้ <laughs> โจฟาน ถ้าเมื่อครู่เจ้าคิดจะหนีและพาผู้คนทั้งหมดฝ่าออกไปข้าคงจะห้ามเจ้าไม่ได้ แต่เจ้านั้นโลภมากเกินไปและเลือกที่จะต่อสู้ ตอนนี้สี่ผู้เลื่อมใสสูงสุด ของเราได้ออกจากการบำเพ็ญแล้ว ต่อให้เจ้าคิดจะหนีก็ไม่มีทางหนีไปได้ <laughs> พวกเขาก็แค่แข็งแกร่งกว่าคนระดับไร้ตัวตนขั้นเก้าอย่างเจ้าเล็กน้อยอาจจะสร้างความลำบากอยู่บ้าง แต่จะให้พวกนั้นพลิกสถานการณ์ศึกของสำนักคงไม่ใช่เรื่องง่าย <laughs> แข็งแกร่งกว่าข้าเพียงเล็กน้อยงั้นเหรอ ฉะนั้นเจ้า ก็ทางตาดูให้ดีเสีย ว่าพวกเขาเป็นใครกันแน่ <laughs> เอ๊ะ ทุกคนรับคำสั่งบินขึ้นสู่ท้องฟ้าซะ พวกเจ้าที่อยู่แค่ระดับแดนเทพและสวรรค์ลึกลับ ปกติพวกข้าไม่ลดตัวมาใส่ใจหากคิดจะหนีไปตั้งแต่แรกก็คงปล่อยไปแล้ว แต่ครั้งนี้พวกเจ้ากล้ารุกรานเขตแดนของสำนักสวนเทียน บุกพื้นที่ต้องห้ามอย่างคลังสมบัติ ความผิดนี้ต้องถูกสำเร็จโทษ พวกเราสี่คนในฐานะผู้เลื่อมใสสูงสุด ของสำนักย่อมไม่ปล่อยให้พวกเจ้ารอดไปได้ง่ายๆ เอ๊ะ นี่มันวิชาอะไรกัน เพียงไม่กี่ลมหายใจของทัพส่วนใหญ่ ล้วนตายสิ้น ทุกคนแยกย้ายกันหนีเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้อาวุโสสี่คนนี้ คงได้แค่หนีเอาชีวิตรอด โห ที่แท้ก็มีแม่ทัพบัญชาการอยู่ที่นี่เอง แม่นางมันไร้ประโยชน์แล้วคราวนี้ไม่เหมือนกับครั้งก่อนหน้า ไม่ว่าใครจะยืนขวางหน้าก็คงหยุดพวกมันไม่ได้ เออจบชิ้นแล้ว ครั้งนี้ไม่รอดแน่ อาจารย์บุกสำนักชวนเทียนเพื่ออะไรกัน แค่จะสั่งสอนพวกมันจริงหรือ ข้าเองก็ไม่รู้เหตุผลของพี่ใหญ่จั่วแต่ในเมื่อเขาเลือกแล้วข้าก็จะยืนหยัดเคียงข้างเขาจนถึงที่สุด นี่คือสายสัมพันธ์แห่งความเชื่อมั่นระหว่างตระกูลลั่วกับพี่ใหญ่จั่ว เวลามีไม่มากแล้วพวกเราทำความรู้จักกันไว้เถิด อย่าตายไปโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครกันที่ยืนอยู่ข้างกาย เพราะนั่นเป็นเรื่องที่เศร้าเกินไป ข้าคือเจ้าตระกูลลั่ว รั่วยุนไฮ ศิษย์สำนักโมเชอร์คุยกัน ข้า ศิษย์สำนักโมเชอร์ เย่เอ๋อ เออ จบแล้วนะครับสำหรับตอน 768 อาจผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ